วันนี้แม่อ้อมไปทำงานที่ออฟฟิศ ก็คือออฟฟิศคือบริษัทปิด แต่ว่าแม่อ้อมต้องเข้าบริษัทเดือนหนึ่งประมาณ สองครั้ง เพื่อไปเคลียร์งาน เพราะว่างานของเก่ามันยังมีค้างอยู่ แล้วก็เราอะต้อง ขายผ้าที่มีอยู่ แล้วก็มีหน้าที่คือตามเจ้าหนี้ตามลูกหนี้ด้วย เพราะว่าลูกหนี้ยังไม่ค่อยจ่ายตังค์ แล้วเวลาตามนะ แถมยังมีมาว่าแม่อ้อมอีก น่าเบื่อเนาะ ทำยังไงดีล่ะหลบฝน แม่ครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับแม่ ไว้ใจผมได้ครับแม่ แน่ใจนะหลบฝนว่าหลบฝนจะช่วยแม่ได้ แน่ใจไหมครับ แน่ใจสิครับแม่ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง แม่บอกมาเลยครับ ว่าอยู่แถวไหน เดี๋ยวผมไปลุยเองครับแม่ โอ้ยหลบฝน จะไปลุยให้แม่เนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ยนะ แม่ยังต้องเอาข้าวมาเสิร์ฟหลบฝนถึงที่ เอาน้ำมาเสิร์ฟหลบฝนถึงที่นะ แล้วแม่ยังต้องมาปลุกหลบฝนให้ไปฉี่ นะ แล้วหลบฝนจะไปทวงหนี้ทวงหนี้ให้แม่ได้เหรอ ฮะ แม่สงสัยหลบฝนจริงๆ ต้องลองดูครับ ว่าจะได้หรือเปล่า เชื่อใจผมดีครับแม่ ดูตาผมครับ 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 จะไหวไหมเนี่ย นี่แม่กลับมา นี่แม่กลับมานะคะ ก็คือ เอ่อ เห็นฉี่อยู่ แต่ว่าไม่มีอึ แล้วก็ มุ้งมาแล้ววันเนี้ย ได้นอนมุ้งแน่ แล้วก็นี่นะคะ แม่มีกางร่มชายหาดให้เหมาะกับผิวไหมคะ ตัดกันบรรยากาศเหมือนนอนอยู่ริมทะเล <laughs> ส่วนเสื้อเนี่ย เมื่อเช้านี้พอดีแม่ค้าเขา ร้านเขาไม่ได้เปิด ไม่ได้ขาย แม่อ้อมก็เลยไม่ได้ซื้อเมื่อวานซื้อมาได้แค่ตัวเดียว คือคือคิดว่าไอ้สองตัวใส่ได้ อีกสองตัวปรากฏว่าต้องให้ปังปอนกับโชกุนไป ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าพรุ่งนี้ตลาดมาหรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะรีบถอดไปซักก่อน เผื่อมันจะแห้งทัน และ หลบฝนครับ ตกลงทวงหนี้ให้แม่ไหมครับ สงสัยจะไม่ได้ทวงแล้วล่ะ หลับซะแล้ว คือยังระบม มือกับขาน่ะ ยืนทรงตัวกินไม่ได้ ต้องต้องนอนกินอย่างเงี้ย แม่ต้องเอามาเสิร์ฟ ถ้าแม่ไม่อยู่ก็ไม่ได้กิน แล้วก็เสิร์ฟน้ำเสร็จก็ แต่ลุกไปฉี่ได้นะ แต่ว่าเหมือนแบบยืนยืนที่แบบจะก้มลงใช้ขากดลงอ่ะ กดลงไม่ได้ เพราะว่ายังเจ็บอยู่ ยังระบมอยู่ นี่แม่ไปทำงานเพิ่งกลับมา กลับมาถึงก็เนี่ยกินใหญ่เลย ก็กินยาเรียบร้อย เพราะว่าเมื่อเช้า เมื่อเช้าใส่ไว้ไม่กิน อันนี้เมื่อกี้ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาเลย ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูอะเล็กๆเม็ดเดียวอะใส่ให้กิน ก็กินยาไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องใช้วิธีนี้อีก เป็นคุณชายไหมล่ะคะ ดูนอนกิน คือลุกไม่ได้ <laughs> เจ็บขา ยืนไม่ไหว กินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้กินน้ำนะครับ ค่ะ วันนี้อ้อขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ให้การช่วยเหลือ ค่ารักษาพยาบาลหลบฝน ซึ่งบางท่านนะอ้อมก็รู้ชื่อบ้างไม่รู้ชื่อบ้างนะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องยังไงอ้อมต้องขอโทษมาณตรงนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็จะมีพี่จุ๊บคุณชนาภานะคะ ที่แบบว่าช่วยเป็นกระบอกเสียงให้อ้อม แล้วก็ ช่วยบริจาคเงินให้อ้อมด้วย แล้วก็มีพี่พี่ต้อมนะคะ ซึ่งเป็น เอฟ ซี ของแม่เกียง ก็ได้ช่วย หาค่ารักษาหลบฝนมาค่อนข้างค่อนข้างหลายๆคน ซึ่งเพื่อนๆพี่ต้อมก็ช่วยมาเยอะนะคะ แล้วก็มีคุณประสบสุข คุณณชา แล้วก็คุณเอกสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีเอ่อ เอฟ ซี ของหลบฝน เอฟ ซี ของแม่เกียงหลายๆท่านที่บริจาคมาทีเนี้ยแม่อ้อมอ่ะก็คงบอกชื่อไม่หมด เพราะว่าไม่ไม่รู้ว่ามีใครชื่ออะไรบ้าง แล้วก็มีเจ๊หมวยซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ต้อมนะคะ ที่ช่วยเหลือมา ส่วนมันยังมีบางส่วนที่แบบว่ายังเอ่อยังยังยังขาดอยู่ก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่ซึ่งท่านก็เป็นห่วงหลบฝนอยู่ก็บอกว่าเออตรงเนี้ยเดี๋ยวท่านจะช่วยเหลือหลบฝนนะคะอ้อมต้องขอต้องขอขอบคุณทุกๆท่านจริงๆนะคะ ที่มีความเมตตาแล้วก็สงสารหลบฝน แล้วก็ได้ช่วยเหลือแม่อ้อม เพื่อให้แม่อ้อมจะได้ไม่ต้องเออ เออเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อ้อมต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ หลบฝนขอบคุณหรือยังลูก ฝนครับ ยกมือขอบคุณหรือยังลูก ว่าไง เมื่อกี้มีขู่นะจะถอดเสื้อไปซักให้ก็ไม่ให้ถอด ขู่ด้วยแล้วจะถอดยังไงเนี่ยไม่ต้องตัดทิ้งเหรอฮะ ฮะหลบฝนนี่ใส่มาคืนนึงแม่จะถอดไปซักก็ไม่ให้ซัก กุ้มใจจริงๆ